ค่ะวันนี้จะมาแนะนำการร้อยด้ายของจักรโพ้งรุ่น สี่สองสามสี่ ดี นะคะ มีวิธีการร้อยด้ายดังต่อไปนี้นะคะ โดยวันนี้เราจะใช้ด้ายนะคะ สีต่างๆนะคะ เข้ามาแทนเนาะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความแตกต่างว่าด้ายแต่ละสีเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดทุกอันเลยนะคะ โดยที่จะยังไม่ได้ดึงด้ายออกจากเสาของเขานะคะ เราจะเปลี่ยนก่อน แต่ปกติแล้วอะค่ะ ถ้าเราใช้จริงๆอะเราจะใช้ด้ายแบบนี้นะคะ แต่วันนี้จะเปลี่ยนให้ดูนะคะ โอเค เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นสีฟ้านะคะ สีฟ้าแล้วก็ใส่ด้ายอันนี้เข้าไปนะคะ สีชมพูนะคะ ใช้แทนสีแดงนะคะ ส่วนสีเขียวอันนี้นะคะ อันนี้จะสองสีนี้จะเป็นสีสำหรับที่ใส่กับเข็มนะคะ อันนี้ก็คือสีเขียวเลย ส่วนสีเหลืองตรงนี้นุ้ยขออนุญาตใช้เป็นสีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้นะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือด้ายนะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดกับเส้นที่เราใส่ค้างไว้นะคะ จริงๆแล้วการเปลี่ยนด้ายอะค่ะ เราจะไม่ได้ดึงออกทั้งหมดเนาะ ก็คือแบบนี้ไว้ ให้ให้ตำแหน่งของเขามันอยู่แบบนี้ไว้ เพื่อง่ายต่อการเปลี่ยนสีด้ายในครั้งต่อไป พอมัดแล้วปุ๊บก็ตัดนะคะ ให้เหลือปมประมาณเท่านี้ ให้เหลือเศษด้ายเล็กๆประมาณเท่านี้นะคะ ทำแบบนี้ทุกสีเลย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาพาทั้งสองสีนะคะ ลงมาก่อน เปิดเครื่องนะคะ ด้านนี้ อันนี้กล่องที่ใส่สำหรับพวกเศษด้ายนะคะ เราดึงออกมาก่อนนะคะ เนาะ สไลด์ตรงนี้ออกมานะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้จะเป็น tension ขวาการปรับตึงหย่อนได้ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นนุ้ยจะกลิ้งออกมา ก็ขอให้เป็นเลขศูนย์นะคะ นะ ให้เป็นเลขศูนย์เพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะดึงออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดึงกันเลยนะคะ อันนี้เราจะดึงสองสีก่อนเนาะ ก็คือสีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะ ที่นุ้ยใส่ด้ายไปก็จะเป็นด้ายสีฟ้ากับสีแดงนะคะ ตรงนี้เลย ส่วนอันนี้สองอันนี้จะเป็นสำหรับเข็ม เข็มเราจะยังไม่ได้ดึงมาเนาะ เพราะเรายังไม่ได้เปลี่ยนแต่ตัดออกไว้ก่อนนะคะ เราดึงแค่สองอันนี้ก่อน นี่ค่ะ ค่อยๆดูนะ มาแล้วสีแดงเริ่มมาแล้วนะคะ อ่า สีฟ้าเริ่มมาแล้วเหมือนกัน นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนาะ นี่นะคะ อืม เนาะแบบนี้ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วมาแล้วสองสี นะคะสองสีตรงนี้มาจากตรงไหนก็คือนะคะ สีชมพูนะคะกับสีน้ำเงินตรงนี้นะคะตามหมายเลขเลยที่ตรงนี้เขาจะมีการเอ่อมีตัวเลขบอกสถานะของสีต่างๆนะคะเราได้มาแล้วสองเส้นให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทำสองเส้นก่อนเนาะถ้าเกิดดึงมาสี่เส้นเลยอ่ะได้อาจจะพันกันนะคะเพราะส่วนตรงนี้เป็นของเข็มนะอ่ะเดี๋ยวเราของเข็ม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าด้ายมันหลุดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราก็คือร้อยตามหมายเลขของเขาเหมือนเดิมนะคะหนึ่งนะคะวน หนึ่งวนแล้วก็มาสองนะคะแค่นี้เองแล้วก็มามัด ถ้าทุกคนทำแรกๆเนี่ยอาจจะแบบว่ายากนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันจะไม่ยากนะคะทำตามขั้นตอนแล้วก็สีของเขาไปนะ เหมือนเดิมมัดไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะหนึ่ง แล้วก็สองนะคะ แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิม อย่ามัดปมใหญ่นะคะเนาะเดี๋ยวบางครั้งมันจะไม่ผ่านจุดที่ได้มานะคะต้องมัดเล็กๆปมเล็กๆเลย แล้วก็อย่าลืมตัดด้วย นะคะ ทั้งสองอัน เนาะอันนี้ก็คือร้อยด้ายต่างสีนะคะให้ทุกคนเห็นถึงความแตกต่างเท่านั้นเอง โอเค อ่ะ อ่ะถ้าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าด้ายมันหมุกไปแล้วนะคะไม่ต้องตกใจนะคะวิธีก็คือเราอาจจะร้อยใหม่เลยตั้งแต่ตรงนี้ค่อยๆดึงมา นี่นะคะสีเขียว นะคะจะได้เห็นชัดเลยนะ สีเขียวลงมานะ อันนี้แทนค่าสีเหลืองลงมานะคะนี่ออกมาจากช่องนี้นะคะพอได้แบบนี้นะคะเราก็ร้อยตามขึ้นมานะคะแบบนี้เลยเนาะฟึบเข้าไปนะคะมาตรงนี้ นะคะเป็นการแยกเข็มนะอ่ะตรงนี้ทำยังไงนะคะเรายังไม่เห็นเข็มเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะเนาะ หมุนวงล้อเข้าหาตัวเราเหมือนเดิมนะคะอ่าดูตรงนี้ได้เลยตำแหน่งสูงสุดของเขาก็คือนะคะตรงนี้เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ของวงล้ออยู่จุดตรงนี้นะคะหมุนขึ้นมาให้ตรง ตรงกันนะคะจากตรงนี้นะให้ตรงกันแสดงว่าเข็มมาขึ้นสูงสุดแล้วนะคะพอได้แบบนี้อ่า เราก็ สนเข็มได้เลยนะคะคุณสมบัติของเครื่องนี้นะคะมีที่สนเข็มอัตโนมัตินะ เราก็สนเข็มอัตโนมัติได้เลยนะคะอันนี้อยู่ฝั่งขวานะคะนี่ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเอ่อที่สนเข็มนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะฝั่งขวาปุ๊บอ่ะเราก็ทำฝั่งขวาก่อนก็ได้นะคะ มานี่นะคะ โอเคไหมมานี่นะคะมาแล้วก็มาเบอร์เจ็ด ทางด้านนี้ นะ แล้วก็กดที่สนเข็ม อ่าก่อนจะกดตกเสร็จตกลงแบบนี้ นะคะเห็นไหมกดไปแล้วนะคะเข้าไปแล้วเดี๋ยว ทำให้ดูมาอีกครั้งหนึ่งต่อไปฝั่งซ้ายนะคะก็สไลด์ตรงนี้มาปึ๊บนะคะตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมเนาะ มานี่ ให้เข้าตำแหน่งเขานะคะ มานี่นะแล้วก็สนเข็ม ปึ๊บนี่เข้าไปแล้วค่ะ นะแล้วเราก็ไปดึงทางด้านหลัง โอเคไหมอ่า ค่อยๆดึงสีต่างกันแล้วก็จะเห็นถึงความชัดเนาะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนอ่านะคะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดตรงนี้ขึ้นไปนะ สไลด์กลับไปที่เดิมแล้วก็ปิด ใส่ตัวเก็บอุปกรณ์ตัวเศษด้ายนะคะแล้วก็ตัวนี้เราก็มาปรับตั้งค่าไว้อยู่ที่สี่ สี่จะเป็นมาตรฐานนะคะเนาะ มาตรฐานของเครื่องก่อนความแน่นจะประมาณนี้แล้วเราลองเหยียบดูก่อนว่าอาจจะมีตำแหน่งตรงไหนที่มันหลวมๆอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกัน อ่ะเดี๋ยวลองมาเทสกันนะคะ เอ่ออันนี้จะเป็นเซตค่าของเครื่องปกตินะคะที่เป็นตะเข็บเอ่อสี่เส้นนะคะใช้ได้ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันก็จะมีเส้นเย็บสองเส้นแล้วก็เส้นล็อกทั้งสองเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกัน จะบอกทุกคนนะคะว่าเย็บครั้งแรกในการร้อยด้ายเสร็จเนี่ยด้ายจะไม่ได้สวยเหมือนอย่างที่เออตั้งไว้เพราะเราจะต้องปรับก่อนเนาะเพราะบางครั้งอะตำแหน่งของด้ายอะค่ะมันจะยังมาไม่ครบนะคะ จะลองลองเหยียบดู อ่า เนาะอันนี้เขาก็จะมีใบมีดตัด อ่า นี่ นะคะการทำงานของเขาเส้นไหนเป็นเส้นไหน ทุกคนดูได้เลยนะคะเนาะสี เขียวมะนาวนะคะกับเขียวเข้มจะเป็นเส้นที่เย็บนะคะส่วนสีแดงก็จะเป็น overlock นะคะสีน้ำเงินก็จะเป็น overlock เหมือนกันอันนี้ยังต้องปรับอีกนิดนึงนะคะแต่ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นการร้อยด้ายนะคะเทคนิคการร้อยด้ายของจักรโพ้งรุ่น สี่สองสามสี่ ดี ค่ะ